ปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปะสัมปทา สีเลนะนิพุติงยาสีลังวิโสทะเย เอาว่านะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไป
จงเป็นไป
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ ส่งเอาโต๊ะก่อนอาหารก่อนอาหารก่อน เอาจับด้วยการสาธุดีหมด เขาก็แหกเข้ากล้องเนี่ย
เหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจ้าวาดจะไปแจกทุนการศึกษานะเอาไปหมดเพื่อ ไม่ได้แจกเด็กแถวนี้นะ เป็นเด็กไปแจก ภาคเหนือส่งลงละเราไม่มีตอนนี้ซื้อ เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัมเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณิโชติจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพรัง ขออ้างคุณพระศรีรัตนตรัยมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้ และตามที่พระครูได้บรรพชาเป็นสามเณรและเป็นภิกษุในพระพุทธศาสนาครบห้าสิบปีจงเป็นตบะเดชะปกป้องให้ท่านทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการเทอญ
สาธุ สา
น้ำมนต์มา
ธุ
น้ำมนต์บวชห้าสิบปีไม่ใช่ธรรมดา
สาธุ
นี่ยา
บวชก็สร้างไว้เยอะ
อายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโก ดีหมด
สาธุ
ได้เป็นแน่นอน นี่เรื่องเล่า
สาธุ
แย่
ร่วมสี่แสนนะป้าเหรียญหนึ่ง
เออเหรียญทองนี่นะ